สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที อันดับแรกนักเรียนก็ต้องรู้องค์ประกอบของนาฬิกาก่อนนะคะ ซึ่งหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยก็จะมีเข็มอยู่ โดยเข็มนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นเข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง ต่อไปเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาที แล้วก็เข็มที่เคลื่อนที่ติ๊ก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 ตลอดเวลาเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นเข็มวินาที แล้วก็บนหน้าปัดนาฬิกานะคะ จะมีตัวเลขตั้งแต่เลข1ถึงเลข12นะคะ ถ้าเข็มยาวชี้ที่ตรงนี้นะคะ เข็มเล็กๆตรงนี้แสดงว่าแทนเป็น1นาที แต่ถ้าเข็มยาวชี้ตรงนี้ก็เป็น2นาที 3นาที 4นาที และ5นาที แสดงว่าถ้าเข็มยาวนะคะ ชี้ที่หมายเลข1แสดงว่าแทนเวลาเป็น5นาที แล้วเรียนก็นับต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดชี้ตรงนี้ก็เป็น6นาที 7นาที 8นาที 9นาที และ 10นาที ดังนั้นถ้าเกิดเข็มยาวชี้ที่เลข2นะคะ แทนเป็น10นาที แล้วก็เราก็จะนับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดย1ช่องใหญ่เนี่ยมันจะมีทั้งหมด5ช่องย่อย นักเรียนก็นับเพิ่มครั้งละ5ได้เลย ดังนั้นถ้าเกิดเข็มยาวชี้ที่หมายเลข1แสดงว่าเป็น5นาที หมายเลข2ก็แทน10นาที หมายเลข3ก็เป็น15นาที สังเกตนะคะ เพิ่มครั้งละ5นะคะ ต่อไปหมายเลข4ก็เป็น20นาที หมายเลข5เป็น25นาที หมายเลข6 30นาที หมายเลข7 35นาที หมายเลข8 40นาที หมายเลข9 45นาที หมายเลข10 50นาที หมายเลข11 55นาที และสุดท้ายหมายเลข12แทน60นาที ดังนั้น1ชั่วโมงนะคะ จะมีทั้งสิ้น60นาที ย้ำนะคะ60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมง ต่อไปเดี๋ยวให้นักเรียนลองเล่นเกมตอบคำถามนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยเขียนโจทย์แล้วก็คำตอบลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวมาดูที่คำถามแรกเขาถามว่าเข็มสั้นบอกอะไร เข็มสั้นก็ต้องบอกเวลาเป็นชั่วโมงนะคะ ต่อไปเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที หน้าปัดนาฬิกามีตัวเลขตั้งแต่เลข1ถึงเลข 12 นะคะ แล้วก็1ช่องใหญ่มี 5 ช่องย่อย และข้อสุดท้ายนะคะ 1 ชั่วโมงมีทั้งสิ้น 60 นาทีค่ะ ให้นักเรียนเขียนเกมนี้นะคะ ลงในสมุดได้เลยนะคะ